เอาอะไรว่าไงละมุด ก็เมื่อกี้บอกว่าจะลงตอนนี้จะขึ้นเหรอ เมื่อกี้จะลงอ่ะ มีก็เอาละมุดลงไปแล้วไง เราจะขึ้นมาทำไม ขึ้นมาแล้วจะซนอีกไหมอ่ะ ฮะ ขึ้นมาแล้วซนไหม ไม่ให้ขึ้นได้ไหมอ่ะ เราไปรอดทำไมอ่ะ น่ารักมากเลยนะ ว่าไง ว่าไง จะขึ้นเปล่า โอ้มีพักกินน้ำ เออ ไม่ขึ้นก็ได้ รวบรวมไว้ดีๆนะของเล่นน่ะ ขึ้นไหม มาอุ้มมา อุ้มยัง ละมุด มีอุ้มยัง โห ไม่สนใจด้วย กินน้ำ อุ้มไหม มามีอุ้ม มีอุ้ม โอ้ย มาเร็ว มาเร็ว มีอุ้มมา ละมุดมา มีอุ้ม แอบอุ้มทำไง นั่งลงก่อนเร็ว ละมุดนั่งลง เดี๋ยวมีอุ้ม นั่งลงก่อน ละมุดนั่งลง นั่งลงก่อน มา มีอุ้มมา โอ้ อึ๊บ เย้ ขึ้นมาแล้ว ดีไหม อือหือ รักกันขนาดนั้นเลย ไป